โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เบิ่งครับ อื้อหือไงเลย โคตรโพ่บันโอ้โหอ้วนตุบเลย อืม กอเขาติงครับฮึ เฮ้ย ตุ้มแพรวพาเพลินสวัสดีครับ สวัสดีตอนแรงๆมื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาหาอยู่หากิน พามาใส่เบ็ด หาอยู่หากินกันไป หาอยู่หากินตามธรรมชาติ พอได้เลี้ยงชีพ เลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัว นะครับเนาะ หมายหมายนี้ผมพาทุกท่านมาใส่เทียหนึ่งแล้วครับ ได้ไปหลายแต้มเติบอยู่ คราวนั้นก็ได้น่าจะสิบแต้มบุญแล้วครับ ทั้งยามมื้อเช้าทั้งยามมื้อคืน เบ็ดสี่สิบหลังรอบนี้ผมเอาเบ็ดมาใหม่ ห้าสิบหลังครับ เบ็ดเฮา เรามาใหม่ๆยักมาใหม่ๆผมเปลี่ยนเบ็ดลงมาจักหน่อยครับ คราวที่แล้วเบอร์สิบหกรอบนี้เบอร์สิบห้าผมคิดว่าปลามันตัวน้อยอยู่ครับคันดวงใหญ่หลาย มันก็ บ่ค่อยติดเบ็ดนะครับเนาะก็เลยย่นระดับลงมาจักหน่อย เป็นเบอร์สิบห้า เขียดได้มามื้อนี้ประมาณจักหกสิบนี่แหละครับ ไต่อยู่สองมื้อ แต่ว่าเขียดนี่จะบ่พอยามดอกคราวแลงผมจะพาไปหาไต่ ก่อนจะมายาม เฮายามช่วงสองทุ่มพุ่นละครับ ช่วงหกโมงไปหาทุ่มหนึ่งนี่ก็ไต่ได้หลายตัวอยู่ดอก อย่างน้อยๆก็ต้องมีเขียดติดถุงจักยี่สิบตัวครับจังจะยามเบ็ดได้ เพื่อเขาหล่นเพื่อเขาติดปลา เพื่อปลาน้อยกิน นะครับแต่ส่วนมากก็บ่ค่อยหล่อนนะครับคันบ่มีปลาน้อย ลุ้นเบิ่งครับ เดี๋ยวข้าวแลง สองทุ่ม จังมายามนำกัน ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปครับ แฮ่งค่ำปลาแฮ่งสวบ หากินเหยื่อครับ ช่วงนี้สี่สาห้าโมงนี้กำลังเริ่มกินเหยื่อ ทางผุ่นมืดมาแหล่มาแล้วครับ ด้านหลังเฮา แต่ว่าอยู่เทิงหัวยังแจ้งอยู่ครับ วังใดนั่นผมย่างมาครับพี่น้อง ผมตกใจเบิด แม่เขาบินออกครับ เบิ่งครับ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหน่วย น่าจะเป็นนกไก่นาบ่ มันโตออกดำๆแดงๆนี่ครับ ปากยาวพร้อม เอาไว้นี่แหละครับ ผมจะบ่กวนเขา ไว้ให้แม่เขากลับคืนมา แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นทางย่างครับ คันเฮาบ่ไปซูน มันก็คือจะบ่เป็นหยังหรอกเนาะครับเนาะ แม่เขาก็คือจะกลับมาฟักไข่คือเก่า ปล่อยไว้นี่แหละ ไป ใส่เบ็ดต่อเฮา หว่างแลงนั่นฝนตกแฮงครับ แต่ว่าก็เซาแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เงียบแล้ว บ่มีรินแล้ว ผมไปไต่เขียดมา อยู่ในนี่ประมาณห้าสิบกว่าโตได้อยู่แล้วครับ ห้าสิบหรือสี่สิบนี่แหละ พอยามอยู่ แต่ว่าเฮาหมานแล้วครับ พู้น ได้กบมาตัวหนึ่ง ที่แรกผมว่ามันเขียดกระตู นั่งเตดเปดอยู่ <laughs> คุบเอาซะ เห็นตัวเดียวครับ กบ ไป ลุ้นเบ็ดนำกันบัดนี้ครับ หวังว่าปลาน่าจะกินเบ็ด แต่ว่าใส่แล้วพอดีมันตกแฮงครับ ตกโดนพร้อมนี่เป็นชั่วโมง ผมก็บ่แน่ใจปลาจะกินหรือยัง ตอนนี้สองทุ่มเนาะครับเนาะ ลุ้นเบิ่งนำกัน ทรงเงียบแต่ครับ โอ้ มีฮอยดึงอยู่ครับ มีฮอยดึงอยู่ ร่อน หลังแรกของเฮา หลังที่สองอยู่ไส เฮ้ย กว่าเข้าติงครับ แม่นเบ็ดบ่ แม่นครับ โอ้ หลังที่สองเอาเลยพี่น้อง ผมบ่แน่ใจว่าอีหยังครับ ลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่ง โอ้โห งู เบิ่งครับ อื้อหือ ไงเลย โคตรโพบัดนี้ กินปลาผมอีก กินไปได้ครึ่งตัวแล้วครับ อู้ย ตัวใหญ่แฮงเลย สิได้สละเบ็ดดินี่ ได้อยู่ครับ ดึงออกมามันก็หลุดเลย <laughs> อู้ย กำลังคาบหัว ปลาตัวบักงาม ลากขึ้นมากินนำโคกพี้ โอ้ เอาเลยครับ บ่เป็นหยังดอก หลังที่สองก็รู้เรื่อง <laughs> ใหญ่โพดงูตาเตีย ยังย่านงู ยังเห็นแต่งู ไป บ่เว้าถึงมันครับ ลุยต่อ ลุยต่อ เรื่องธรรมดา พายุนบ่ก่อเบ็ด กำลังสิกินปลา คันหมูหมูดิครับพี่น้อง คันหมูหมู ใช่ละ หลุดบ่ครับ น่าจะหลุด หลุดครับ เบ็ดอยู่ข้างในพุ่น กอกอเขา ยามมาได้ประมาณจักสิบกว่าหลังแล้วครับ เหยื่อบ่หล่อนเลย เป็นนำฝนแน่นอนนี่แหละครับ เหตุผลที่เหยื่อบ่หล่อน คันแม่นฝนตกนี่ปลามันจับ จับคลื่นของเขียดบ่ได้ เพราะว่าฝนมันถืกน้ำเนาะ มันก็เลยบ่ทันได้กินครับ โอ้ย ผมตื่น ตื่นขอนไม้ ต้องแยงเบิ่งทางนำครับ ค่อยไปค่อยมา มันค่ำคืน อืม เหยื่อยังยังอยู่ครับ บ่หล่อนเลย เงียบแท้พี่น้องเอ้ย ผมแต่เห็นปลาแต้มเดียว บ่มีปลากินเบ็ดเลยครับ แต่ก็ดีอยู่ดอก เหยื่อเฮาบ่หล่อน บ่เปลือง ยังทะลุนมื้ออื่นเช้าพุ้นละ ยาวไปเลย เสื้อละ เบ็ด บ่หล่อนครับ ย่างจนขาล้า <laughs> เหยื่อบ่หล่อนเลยครับ โอ้ย อุตส่าห์ผมไปไต่เขียดมาได้หลายๆ ว่าจะได้มาเสียบ เหยื่อบ่หล่อนจ้อย มื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะครับ ความหวังของเฮา จะได้จักแต้ม จะหมานคือบ่หมาน มื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะครับ <laughs> นี่มื้อคืนได้ตัวเดียว อู้ย โอ้ มันกบ ไทยเทวี ส่องไฟไปตาแดงเคืองอยู่ครับ <laughs> กบมันจะตาเหลี่ยมๆ พ้อกันมื้อเช้าครับ สองแต้ม กบกับปลา ฝนมาตกช่วงประมาณตีห้านี่ครับ ตกแฮงเติบ หลังจากนั้นก็รินๆ จนเท่าป่านนี้ยังบ่ทันได้เซาอยู่ครับ ไป ยามเบ็ดนำกันครับ ยามเบ็ดหรือกู้เบ็ด ผมก็บ่แน่ใจ แต่ว่าช่วงยามคืนฝนบ่ตกเด้ครับ ลูกหลานมาหาอยู่หากินให้มันหมานเด้อปู่เด้อ ขอไปเนี่ยเด้อ โอ้ หัวมุดพี่น้อง อันนั้น โอ้ พี่น้องเอ้ย แต้มแรก ตัวแรกก็เห็นแล้วครับ มึงครับ เห็นบ่ปลา โอ้ ตัวนี้เลยครับ น่าจะติดแต่มื้อคืนพุ้นแล้วนี่ เฮ้ย บ่ทันได้ตุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งก่อนครับ มันกินเลิก กินบ่เลิก หลังแรกก็ให้เห็นงามๆเลย แจ๋ว อืม ปู่ย่านี่ หมาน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  เสียละ เมื่อกี้นั่น คุยกับเจ้าของนาอยู่ครับ ลองถามเพิ่นว่าปลาหลายบ่อยู่นี่ เคยได้มาใส่บ่ที่ เพิ่นว่าไอ้เด็กน้อยมาใส่คู่มื้อว่าซั่น เพิ่นบ่ได้มาใส่จักเที่ย เพิ่นว่าปลาสวบดีอยู่เด้ว่าซั่น แต่ว่าบ่รู้ว่ายังบ่ว่าซั่น <laughs> นี่นะครับ โอ้โห แต้มแรกพี่น้องเอ้ย สวยงามครับ โอ้โห อ้วนตุบเลย หลังแรกครับ แหกหมาน เอ้า ผมว่าได้ลุ้นแล้วบาดนี้ งามงามงาม เครื่องรูปนี่ พู้นน่ะ กินฮอดพุงมับ ได้ตัดเบ็ดอีกแล้ว มันปลดบ่ได้ครับ คันมันเข้ากอพุงปานนั้น คีมก็ปลดบ่ได้ นอกจากเฮาสิซื้ออันเหล็กแท่งๆ อิหยังแหย่เข้าไปนำเชือก แล้วก็ไปงัดเบ็ดออกมาหั่นครับ ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ผมเอาปลายคันแหย่ลงไป กอออกมาอยู่ในพุงพุ้น ปลาน่าจะตุย ก็บ่เป็นหยังดอกครับ เบิ่งหลังนี้นำกันที่มันถืกงูเมื่อคืนนั่น เช้ามามีหยังบ่ มันถืกงูอีกบ่ โอ้ เขียดยังยังอยู่ครับ เก็บไปไว้นำ ไต่ยากสองมือ <laughs> สองมือจึงไต่ได้ คันฝนบ่ตกอีหลี คือมื้อวานนั่น หลังแรกแหกหมาน ต่อไปอย่าให้ผิดหวังเด้อปู่เด้อ ให้มันหมาน เฉียดตุยครับ ฝนเซาแล้วครับ อย่าฟ้าวลงมาเด้อ ยามเบ็ดยากโพด เปียกไปเบิด โอ้ มาอีกแต้มหนึ่งครับ แต่ว่าตุยแล้วพี่น้อง น้อยเดียวตัวนะ มันสิหลุดแล้วครับ อืม นี่ เบ็ดห้อยปากอยู่เทิงๆ พี้ มาตุยก็ได้อยู่ครับ บ่มีแป้ว บ่มีฮอยปูหนีบปานใด มีตั้งแต่ฮอยแมงตับเต่ากินขี้ ได้อยู่ครับ เฮ็ดแดดเดียว สองแล้ว สองแล้ว ประมาณแปดหลัง สองแต้มแล้วครับ อืม อุ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยเลยครับ ผมละแนมหาเบ็ดอยู่ หมุนอุ้ยปุ้ยเลย หังบ่มีปลา มันหลุดครับ อู้ เสียดาย เสียดาย เฮ้ย เฮ้ย กอเข้าติ่งพี่น้อง เฮ้ย ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น อุ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกอเข้า แม่นปลาคือแม่นงู อุ้ย อุ้ย บ่แม่นแล้ว บ่มีปลาครับ เบ็ดอยู่ทางโคกพี้ มันหลุดบ่ หรือว่างู อืม เดี๋ยวมากอเข้าติ่งผมละดีใจ พลาดไปครับ ไหนเป็นงูเมื่อกี้นั่น คุ้มกินเขียดคือได้บุ เบิ่งครับ หกหก เมื่อวานนั้นแบกเข้ามายามมื้อคืนผมละเสียว อืม ส่วนทางนี้คือบ่ค่อยหล่อนครับ อืม มันติ่งยึกๆมันหยัง โอ้ ปู ปูกินเขียด ว่าแม่นเอาแล้ว ย่างมาเขียดบ่เห็นครับ หัวกดๆ แนมลงไปเบิ่งดีๆ มีแต้มครับ นี่ ใส่ปอกครับ ใส่ปอก เออ มาอีกหนึ่งแต้ม พันผือ โอ้ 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 นะครับ ฮะ แต้มที่สามเช้านี้ครับ มันๆ งามอยู่ อืม เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งครับ ใส่ปอก โอ้ย ปลดได้บ่นี่ โอ้ งามอยู่ ผมว่ามันยังน้อยๆ นี่ครับ ใส่กำลังป่นนี่แหละ ตื่มกัน แต้มที่สี่เช้านี้ครับ อืม กอเขาติงครับ ฮึ เฮ้ย อู้ ปลา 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 อู้ ใส่งามครับ ใส่งาม บ่ใหญ่ ป่นอิ่ม มา ตามกันก็วางหันแหละครับ หมานหมาน แต้มที่ห้า หลังสุดท้ายสิแหกหมานบ่ครับ ฮึบ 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 อืม เขียดยังลอยน้ำอยู่ เบ็ดเสียหลังหนึ่งครับ <laughs> เสียใส่ หลงหม่องใส่ไว้ก็ได้บุ ผมยังครับ เอาไว้ละ บ่นำหาดอก <laughs> ส่วนที่นำหาพ่อก็ โอ้ ใส่เบ็ดแต่ละรอบต้องเสียหลังหนึ่ง บ่หลังหนึ่งก็สองหลัง เสียตลอด หลงหม่องใส่ หรือว่าเหี่ยมือก็บ่แน่ใจครับ ผลงานเฮา ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแต้มเช้านี้ เมื่อคืนแย่งกับงูมาตัวหนึ่ง กับกบ เป็นหกเจ็ดตัว ฮะ พอได้อยู่ได้กินครับ หมายนี้ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะฝนตก ปลาก็เลยบ่กินเหยื่อ รอลุ้นเบิ่งรอบหน้าครับ ถิ่มไว้จักระยะหนึ่ง เฮาจั่งมาลุยใหม่ ปลาก็ยังสวบดีอยู่ดอกครับ นำท่งไฮ่ท่งนา เดี๋ยวจะพาไปทางใหม่ก่อน ถิ่มไว้นี่จักอาทิตย์สองอาทิตย์ คันคนบ่มาใส่ก่อน <laughs> จั่งถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ่แน่ดอกครับ อาจมาใส่นำห้วยนี่ ยาวลงไปเลยเฮา น้ำเซาไหลก่อน